เปิดแล้วเปิดแล้ว เดี๋ยวเลยเดี๋ยวให้เข้า
ตรงตรงตรงนู้น
ตรงนู้นก็ได้จะได้ไม่
ตั้งให้เรียบร้อยก่อนเลย
ยาที่เสียงมา
แสงแบบ
โอเคได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินแล้ว
โอเค
พร้อมครับพร้อมครับ
เดี๋ยวก่อนนะโอเคไหม
โทรศัพท์ไม่บังนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ละกันผมก็จะมาแถลงเล็กน้อยๆแล้วกันเนาะว่ามาทำอะไรยังไงคือวันนี้เนี่ยผมได้เอาเอกสารที่เหลือเนาะที่บอกกับทางตำรวจไว้เนี่ยเอามาให้แล้วก็พร้อมกับให้ถ้อยคำเพิ่มเติมและเอกสารเพิ่มเติมเป็นเรื่องแรกเนาะสิ่งที่อยากจะบอกแล้วกันเนาะ ก็เรื่องแรกเนี่ยที่อยากจะบอกเลยเรื่องแรกคือก็มาขอโทษดร.ตริน ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งได้ยินได้ฟังจากที่ท่านอาจารย์พูดในรายการ ว่าแบบผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้เอ่อดร.ตรินแกแบบ ไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วขออโหสิกรรมเอ่ออาจารย์ตรินด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมีอะไรแต่ว่ายังไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะเรื่องที่สองเนี่ยก็อยากจะออกมาขอโทษขอโทษครูบาอาจารย์ ที่ท่านโดน พวกพี่ๆเข้าไปแบบถามบุกก็ไปนู่นนี่อะไรแกก็หนีหนีหนีอะไรกันไปเนี่ยก็เดือดร้อนครูบาอาจารย์หลายท่านจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วเอ่อที่สำคัญเลยคือครอบครัวผม ก็จะเป็นครอบครัวคนในครอบครัวคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยโดนเอ่อพี่ๆเนี่ยเข้าไปแบบเออไปนู่นนี่นั่นไปแบบไปข่าวอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคนเนาะบางทีเขาตกใจอ่ะเขาตกใจเขากลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษ ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ครอบครัวผมด้วยแล้วก็ถัดมาเลยอยากจะขอร้องพี่ๆที่เป็นเอ่อสื่อแล้วกันเนาะทุกๆท่านเนี่ยคือมีอะไรอ่ะคือบางทีคนเขาแบบไม่รู้แล้วเขากลัวเป็นไปได้อะครับพี่ๆไม่ต้องไปตามถึงบ้านผมไปฉุดกระชากไปปีนรั้วไปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคนคนมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวแล้วเขาแบบ เออเขาก็กลัวเนาะมันแบบมันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเออไปแบบไปดึงไปล้างเอากล้องพวกก็ไปถ่ายบ้านอย่างเงี้ยกับคนบางทีเขาไม่ร่วมก็ไปพึบพึบพึบเขาอะไรเงี้ยไงก็ไงขอพี่ๆแล้วกันเนาะว่าเออแบบ ไม่ต้องไปถามเขาหรอกเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าเวลาบางทีอ่ะเรายังไม่สามารถจะไปให้ถ้อยคำได้ เนื่องจากว่ามันเป็นผลต่อน้องตำรวจเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขออนุญาตว่าเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสอันเหมาะสมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังเองโอเคไหมครับ ถัดมาเรื่องถัดมาเนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องของทั้งไม่ว่าจะเป็นของรับบริจาคทั้งหลายแหล่ที่มันมีมาเนี่ยด้วยความที่คนเขาศรัทธาหรือเขาเชื่อในสิ่งที่เราทำที่หลวงพ่ออลงกตทำเนี่ยที่มันยังค้างคาอยู่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยช่วงที่เราช่วยเนี่ยเป็นช่วงน้ำท่วมที่น่านแล้วก็เป็นที่ภัยสงครามใช่ไหมภัยสงครามแล้วกันเนาะในช่วงชายแดนซึ่งเรามีส่งของมีอะไรต่ออะไรไปช่วยเยอะแยะมากมายตอนนี้มันเลยจำเป็นจะต้องหยุดไว้ก่อนเนาะจากจากสถานการณ์ก็ต้องหยุดไว้ก่อนของไม่ว่าจะเป็นยาอะไรต่างๆที่คนร่วมบริจาคมาก็ตามของบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือของที่เราได้รับการขอมาเพื่อไปช่วยบรรดาพี่น้องที่เขาปกป้องชายแดนให้พวกเราอยู่อะตรงนี้มันเลยยังไปไม่ได้ ของมันยังอยู่แต่ว่าพอสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรีบประสานแล้วก็ส่งไปไม่ว่าของที่เขาจะขอมาก็ตามของที่เราส่งไปให้ก็ตามเนี่ยมันเดือดร้อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้แต่ว่าขอให้เป็นกำลังใจแล้วกันให้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าจะเป็นภัยสงครามอยู่เนี่ยให้เขาแบบอยู่รอดปลอดภัยและเป็นกำลังใจให้เขาปกป้องประเทศชาติ ให้เราเนาะถ้ามันเสร็จอะไรเมื่อไหร่ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้ส่งไปตอนนี้มันขยับอะไรไม่ได้สัญญาว่าผมได้เอาเอกสารที่เหลือเนาะที่บอกกับทางตำรวจไว้เนี่ยเอามาให้แล้วก็พร้อมกับให้ถ้อยคำเพิ่มเติม
ครับ
ไว้เอกสารเพิ่มเติมเป็นเรื่องแรกเนาะสิ่งที่อยากจะบอกแล้วกันเนาะอ่าก็เรื่องแรกเนี่ยที่อยากจะบอกเลยเรื่องแรกคือก็มาขอโทษดอกเตอร์ตริน
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งได้ยินได้ฟังจากที่ท่านอาจารย์พูดในรายการ ว่าแบบผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้เอ่อดอกเตอร์ตรินแกแบบ ไม่โอเคอ่ะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วขออโหสิกรรมเอ่ออาจารย์ตรินด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีอะไรแต่ว่าแต่ไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะเรื่องที่สองเนี่ยก็อยากจะออกมาขอโทษขอโทษครูบาอาจารย์ ที่ท่านโดนเอ่อพวกพี่ๆเข้าไปแบบถามบุกเข้าไปตรงนี้แล้วแกก็หนีหนีหนีอะไรกันไปไงก็เดือดร้อนครูบาอาจารย์หลายท่านจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
เนาะแล้วเอ่อที่สำคัญเลยคือครอบครัวผม ก็จะเป็นในครอบครัวคนในครอบครัวคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยโดนเอ่อพี่ๆเนี่ยเข้าไปแบบเออไปนู่นนี่นั่นไปแบบไปข่าวอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคนน้องบางทีเขาตกใจอ่ะเขาตกใจเขากลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษ ทั้งเอ่อครูบาอาจารย์แล้วก็ครอบครัวผมด้วยแล้วก็ถัดมาเลยอยากจะขอร้องพี่ๆที่เป็นเสื่อแล้วกันเนาะทุกท่านเนี่ยคือมีอะไรอ่ะคือบางทีคนเขาแบบไม่รู้แล้วเขากลัวเป็นไปได้อะครับพี่ๆไม่ต้องไปตามถึงบ้านผมไปฉุดกระชากไปปีนรั้วไปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคนคนมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวแล้วเขาแบบ เออเขาก็กลัวเนาะมันแบบมันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเออไปแบบไปดึงไปล้างเอากล้องพวกก็ไปถ่ายบ้านอย่างเงี้ยกับคนบางทีเขาไม่รู้ก็ไปทุบๆๆเขาอย่างเงี้ยไงก็ไงขอพี่ๆแล้วกันเนาะว่าเออแบบ เนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องของทั้งว่าจะเป็นของรับบริจาคทั้งหลายแหล่ที่มันมีมาเนี่ยด้วยความที่คนเขาศรัทธาหรือเขาเชื่อในสิ่งที่เราทำที่หลวงพ่ออลงกตทำเนี่ยที่มันยังค้างคาอยู่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยช่วงที่เราช่วยเนี่ยเป็นช่วงน้ำท่วมที่น่านแล้วก็เป็นที่ภัยสงครามแนวภัยสงครามแล้วกันเนาะในช่วงชายแดนซึ่งเรามีส่งของมีอะไรต่ออะไรมีช่วยเยอะแยะมากมายตอนนี้มันเลยจำเป็นจะต้องหยุดไว้ก่อนเนาะจากสถานการณ์ก็ต้องหยุดไว้ก่อนของไม่ว่าจะเป็นยาอะไรต่างๆที่คนร่วมบริจาคมาก็ตามของบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือของที่เราได้รับการขอมาเพื่อไปช่วยบรรดาพี่น้องที่เขาปกป้องชายแดนให้พวกเราอยู่อะตรงนี้มันเลยยังไปไม่ได้ ของมันยังอยู่แต่ว่าพอสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรีบประสานแล้วก็ส่งไปไม่ว่าของเขาจะขอมาก็ตามของที่เราส่งไปให้ก็ตามเนี่ยมันเดือดร้อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้แต่ว่าขอให้เป็นกำลังใจแล้วกันให้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าจะเป็นภัยสงครามอยู่เนี่ยให้เขาแบบอยู่รอดปลอดภัยแล้วเป็นกำลังใจให้เขาปกป้องประเทศชาติ ให้เราเนาะถ้ามันเสร็จอะไรเมื่อไหร่ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้ส่งไปแต่ตอนนี้มันขยับอะไรไม่ได้สัญญาว่าของที่ทุกท่านร่วมบุญมา แล้วก็จะพูดต่อว่าในประเด็นสุดท้ายวันนี้นะครับว่า ผมยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเนาะผ่านทางผมไปทางหลวงพ่ออลงกตเนี่ย รับรองว่าไม่กระเด็นไปไหนได้ไปร่วมบุญได้สร้างบุญสร้างกุศล กับทุกๆที่ที่เราไปช่วยดังปรากฏอยู่ในสื่อที่เราบอกในทุกๆที่ทุกๆมุมที่เราไปไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าเป็นปัจจัยก็ตามยืนยันว่าท่านได้ร่วมบุญสำเร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นเงินจะเป็นของอะไรก็ตามมันถูกส่งไปสร้างบุญสร้างกุศลตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
พี่บีครับทำไมเราถึงเลือกที่จะกดเงินสดเอาไปให้หลวงพ่อแทนที่จะโอนเพราะว่ามันตรวจสอบง่ายกว่า
บางประเด็นผมขออนุญาตอาจจะแบบไม่สะดวกตอบตอนนี้เพื่อว่าอาจจะมีผลเนาะต่อในเรื่องราวกับตำรวจอาจจะขอสงวนไว้ก่อนเนาะแล้วมันพร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงจะได้ไม่กระทบต่อการทำงานของพี่ๆตำรวจครับผม
จริงไหมที่ว่าหลวงพ่อบอกว่าเราสมมติเอาเงินไปให้ล้านหนึ่งเราจะให้หลวงพ่อเก้าแสนอีกแสนหนึ่งเราเก็บไว้
ไม่จริงครับ ไม่มีครับไม่มีเก็บไว้เลย
ให้ทุกบาททุกสตางค์
ทุกบาททุกสตางค์ครับผม
ก็เป็นให้ผ่านหลวงพ่อ ใช่ไหมครับ
เราเราทำบัญชีทำบุญเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อถวายให้กับหลวงพ่ออลงกตซึ่งคนที่ทำบุญกับทางเราส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาทราบดีเขารู้ดีอยู่แล้วว่าทำให้กับหลวงพ่ออลงกตครับยืนยัน
อืม ครับ
ครับมีอื่นไหมครับครับ
วันนี้ประเด็นเอกสารที่เรามาชี้แจงชี้แจงนะครับเป็นประเด็นอะไรบ้างครับพอจะบอกได้ไหม
อืมอาจจะ ตอบไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคือได้ให้เอกสารไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของทางตำรวจละกันจะได้ไม่เสียรูป แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ผมสัญญาว่าจะมาเล่าให้พี่ๆสื่อได้ฟัง
กลัวโดนข้อหาอะไรไหมครับหลังจากนี้ครับตำรวจมีการตรวจสอบเส้นเงิน
ยินดีตรวจสอบให้ตรวจสอบได้เป็นปกติเพราะว่าเราทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กลัวแต่มันเหนื่อยนั่นแหละ
ตอนนี้รถได้มีการคืนวัดไปยังครับ
รถอะไรคืนอะไรครับ
หลวงพ่อบอกว่ารถยังอยู่ที่พี่บี
คืนอะไรครับ
เป็นรถใครครับเป็นรถพี่ใช่ไหม
รถคันไหนครับผมไม่ทราบ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ารถบางส่วนนะยังอยู่
เขางั้นเขาผมก็ไม่รู้แล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ผมให้ให้ข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยกับทางตำรวจแล้ว
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวก็เป็นนี่ที่ของตำรวจละกันเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมพูดจริงๆคือเดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อการทำงานของพี่ๆตำรวจเขาอยากให้เขาทำทำงานให้เต็มที่ ละกันนะครับ
ที่หลวงพ่อเคยให้ข่าวว่ามีเงินมีเงินห้าสิบสี่ล้านบาทที่หายไปอะครับผมหมอเบียร์นี้คือ
ไม่มีครับข้อมูลนี้ข้อมูลนี้ไม่มีครับหลวงพ่อก็ไม่เคยให้ข้อมูลนี้ครับ
อืม
เราไม่มีเรื่องเรื่องอีก
ไม่มีครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตผมให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้พวกพี่ฟังแล้วกันเนาะว่ามีอะไรนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์มารอขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็เอกสารเดิมที่เล่าที่ที่เล่าไปแล้ว
ตอนนี้เราเอกสารตัวอะไรบ้างครับ
เป็นพวกเส้นทางการเงินที่มาทรัพย์สินด้วยใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวว่ากัน ขอบคุณนะครับ